สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน AlisPerfectbrow นะครับ สาขาชลบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลบคิ้วและลบรอยสักด้วยเครื่องเลเซอร์ Pico กันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องสอบถามทางอาจารย์อริศก่อนนะครับ ถึงข้อมูลและวิธีการเตรียมตัวของลูกค้านะครับ ที่จะที่ต้องการลบรอยสัก
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเราจะมาดูวิธีการเตรียมตัวนะคะสำหรับ ลูกค้าที่จะมาลบคิ้วหรือว่าลบ รอยสักด้วยเครื่องเลเซอร์นะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้องเตรียมตัวอย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องศึกษาก่อนนะคะว่าเราจะลบรอยสักไปทำไม แล้วเราจะลบเพื่ออะไรนะคะ และลบแล้วมี ข้อดีหรือว่าข้อเสียตามมาตามมาหรือเปล่านะคะ อ่าต่อไปข้อที่สองนะคะ ลูกค้าต้องดูนะคะ เช็คราคา แล้วก็ คอร์สจำนวนครั้งที่เราลบนะคะว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็เหมาะสมกับเราหรือเปล่านะคะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ เราก็ต้องศึกษาว่าเราจะลบเลเซอร์แบบไหนนะคะ เป็นแผลมากไหม หรือว่าไม่เป็นแผลเลยนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่เราก็เลือกสถานที่นะคะ ค่ะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะเราก็เข้าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลบคิ้วโดยตรงเลยนะคะ อื่นนะคะเราก็ทำความสะอาดนะคะโดยการเช็ดคิ้วก่อนนะคะเผื่อแบบลูกค้าแต่งหน้ามาเราก็เช็ดทำความสะอาดคิ้วให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อ่าแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็ถ่าย before after เก็บไว้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีขนคิ้วมานะคะเราก็กันขนคิ้วรอบๆข้างออกให้ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าคนไหนที่มีขนเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการ นำกระดาษทิชชู่นะคะ มาปิดตาลูกค้า ลูกค้าโอเคไหมคะ